เทศบาลตำบลบางพลี โดยกองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชน ตลาดโบราณบางพลี ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายรูปแบบ ทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยมีการพัฒนาและขยายตัวอย่างรวดเร็ว นอกจากการท่องเที่ยวในเมืองหลักแล้ว ยังมีการกระจายตัวไปยังเมืองรองต่างๆ พบว่านักท่องเที่ยวขยายตัวในทุกจังหวัด โดยรัฐบาลมีเป้าหมายในการนำทุนทางสังคมและวัฒนธรรมที่สะสมมาตั้งแต่อดีต มาเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงวัฒนธรรมที่มีคุณค่า การพัฒนาการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงธรรมชาติ ศิลปะ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชน มาสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์และบริการ เทศบาลตำบลบางพลี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ที่มีความงดงามด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบไทยดั้งเดิม ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส อาทิเช่น วัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่กลาง หรือวัดพระนอน และประเพณีรับบัว ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีตลาดโบราณบางพลี ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2400 จากต้นทุนที่หลากหลายในพื้นที่ จึงมีการประยุกต์ใช้แนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการอย่างรอบด้าน หลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด-19 ทั่วโลกประสบปัญหาและมีผลกระทบด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลบางพลีได้เล็งเห็นความสำคัญของการฟื้นฟูการท่องเที่ยว การสร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางพลีและใกล้เคียง ได้สามารถมีอาชีพและต่อยอดทางธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจในครอบครัว ธุรกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชน ให้ยั่งยืนมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้จัดทำโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชนตลาดโบราณบางพลี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตชุมชนของตลาดโบราณบางพลี ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมชน ให้คงอยู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน กองสวัสดิการสังคม ได้จัดทำโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชน ตลาดโบราณบางพลี โดยได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนทางการตลาด และการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป ในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 และจัดกิจกรรมบางพลีวิถีถิ่นวิถีไทย ในวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2563 ณ ศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมตลาดโบราณบางพลี การจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 ช่วงเช้าได้จัดให้มีการฝึกอบรมให้ความรู้ โดยการบรรยายในหัวข้อ เทคนิคการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โดยวิทยากร นางมุกดา แจ่มประเสริฐและทีมงาน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ประกอบการร้านค้า พ่อค้า แม่ค้า ในตลาดโบราณบางพลีจำนวน 60 คน โดยเนื้อหาของการบรรยายจะกล่าวถึงกลยุทธ์ในการเข้าถึงสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้าแบบออฟไลน์ หรือผ่านสื่อออนไลน์ ช่วงบ่าย จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปโดยแบ่งกลุ่มเข้าฐานกิจกรรม 3 กลุ่มดังนี้ ฐานที่ 1 กิจกรรมทำรูปให้ปัง ตังจะมาเอง ได้ฝึกให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้ถ่ายภาพสินค้าเพื่อลงสื่อออนไลน์ ฐานที่ 2 กิจกรรมเนื้อหาโดนใจ เงินจะกระโจนเข้ากระเป๋า ฝึกให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้ถึงการตั้งชื่อร้าน ชื่อสินค้า อย่างไร ให้โดนใจผู้ซื้อ ฐานที่ 3 กิจกรรม บอกเล่าเรื่องราวสตอรี่ดี มีคนซื้อ ฝึกการเล่าเรื่องที่มาที่ไปของสินค้า เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างคุณค่าให้กับสินค้า 2. จัดกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2563 การดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายให้แก่ผู้ประกอบการ พ่อค้า แม่ค้า ในตลาดโบราณบางพลีได้ดำเนินการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโครงการ โดยติดป้ายตามจุดต่างๆ เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมก่อนการดำเนินโครงการ 1 สัปดาห์ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไป หรือนักท่องเที่ยวได้รู้จักวิถีชีวิตชุมชน และวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวตลาดโบราณบางพลีและการแสดงบนเวทีเพื่อสร้างสีสัน โดยกิจกรรมภายในงานมีดังนี้ 1. ได้จัดเจ้าหน้าที่ยืนประจำจุดต่างๆ ตั้งแต่ทางเข้าตลาดจนถึงท้ายตลาด เพื่อแจกเอกสารแผ่นพับให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อร่วมกิจกรรม โดยแผ่นพับจะแสดงแผนที่ท่องเที่ยวในตลาดโบราณบางพลี ซึ่งเจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำร้านค้า ร้านอาหาร ชิม ช็อป สินค้า และอาหารอร่อย ตลอดจนสถานที่สำคัญที่เป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายภาพ 2. จัดทำเพจของตลาดโบราณบางพลี โดยใช้ชื่อเพจว่า ตลาดโบราณบางพลี วิถีถิ่น วิถีไทย โดยให้นักท่องเที่ยวได้สแกน QR Code ซึ่งแสดงอยู่บนเอกสารแผ่นพับ และให้กดไลค์ กดแชร์ นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรม จะได้รับของที่ระลึกณจุดบริการเช็คอิน
สวัสดีค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เช็คอินเพจตลาดโบราณบางพลีวิถีถิ่นวิถีไทยนะคะ แล้วก็จะได้รับ ของรางวัลเป็นกระเป๋าผ้านะคะ แล้วก็เป็นแมสค่ะ
3. มีการประสานความร่วมมือไปยังสถาบันสอนตัดผมชาย อาจารย์ชาติ เพื่อมาให้บริการตัดผมฟรี แก่ผู้เข้าร่วมโครงการและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังได้ประสานหน่วยงาน องค์กร กลุ่มต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมการแสดงบนเวที โดยมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียนในพื้นที่ การแสดงของชมรมผู้สูงอายุ กิจกรรมร้องเพลง ตลอดจนการแสดงพื้นบ้านที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตชุมชนชาวตลาดโบราณบางพลี
เทศบาลจัดงานในวันนี้นะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีมากเลยครับที่นี่นะ ที่จัดรุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็ทีมงานของเทศบาลทั้งทีมเลยนะครับ
ขอบคุณทางเทศบาลมากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือเรา เนื่องจากในภาวะที่ผ่านมาเราประสบภาวะโควิดทำให้เรายอดขายตกไป เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะ ก็ทำให้เรา พวกเราเนี่ยทั้งหมดแม่ค้าทั้งหมดก็ต้องหยุดไป เศรษฐกิจก็แย่ลง
วันนี้มาเที่ยวตลาดบางพลีนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ มีเพลงฟังให้ฟังก็เพราะค่ะ อาหารก็อร่อยค่ะ ค่ะบรรยากาศน่ามาเที่ยวค่ะ ค่ะเชิญชวนให้มาเที่ยวที่ตลาดบางพลีเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ก็คือผมมาจาก ชมรมจักรยานสะพานพระราม8นะครับ วันนี้ก็ปั่นจักรยานมาจากพระราม8เชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ได้มาเที่ยวที่ตลาด โบราณบางพลีนี่นะครับ ลองมาดูครับลองมาดูแล้วก็ สนับสนุนร้านค้าที่นี่ครับอาหารอร่อยราคาไม่แพงบรรยากาศดีครับ
การจัดให้มีช่องทางการขายออนไลน์ บวกกับกิจกรรมการแสดง ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าเพิ่มมากขึ้น โดยมีตัวชี้วัดผลสำเร็จการดำเนินงาน ดังนี้ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณจำนวนพ่อค้าแม่ค้าผู้เข้าร่วมโครงการ ประเมินจากใบลงทะเบียนจำนวน 60 คน คิดเป็น100% เชิงคุณภาพ ประเมินจากแบบสอบถาม และสุ่มสัมภาษณ์ พ่อค้าแม่ค้า เจ้าของร้านค้าชุมชน มีรายได้เพิ่มขึ้น คิดเป็น95%ประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความพึงพอใจ คิดเป็น95%